สวัสดีครับน้องๆเพื่อนๆพี่ๆลูกหลานทั้งหลาย แล้ววันนี้วันศุกร์ที่ 4กรกฎาคม ก็วันนี้ลุงวันก็ไปขายของตามปกตินะ <laughs> แต่วันนี้ขายดีมาก ยังไม่7 โมงเลยของลุงวันเกือบหมดแล้ว ก็ถือว่าดีนะวันนี้แม่บ้านเขาทำไอ้ข้าวอบ กุนเชียง ปรากฏว่าข้าวมันแฉะไปนิดนึง แล้วเราก็จะไม่ขายหรือก็ติดไปงั้นแหละวันก็บอกกับลูกค้าทุกคนนะไอ้ข้าวอบกุนเชียงเนี่ย มันจะแฉะไปนิดนึงมีป้าแกก็บอกว่าแกอยากกิน แต่แกบอกว่าไม่นิดหรอกแฉะเยอะเดี๋ยววันหลังถ้าไม่แฉะเดี๋ยวป้าจะมาซื้อเพราะอยากกิน <laughs> ก็ขอโทษขอโพยนะเพราะบางคนก็ไม่ชอบแฉะแต่มันก็แฉะจริงๆแหละแต่ว่ารสชาติอร่อยนะลุงวันก็กิน มื้อเช้ากับมื้อกลางวันเมื่อกี้หิวก็เลยกินนั่นเลยแล้วก็นอกนั้นก็ไปให้หลานเอาไปให้น้องที่รู้จักกันนะ ก็หมดพอดี เมื่อเช้านี้ในขณะที่ลุงวันเนี่ยวันจะเก็บของแล้ว ก็เจอน่าจะเป็นตาหรือปู่อะไรเงี้ยแล้วก็มีเด็ก2 คน ไม่ได้ไปโรงเรียน ลุงวันก็ไม่แน่ใจว่าเด็กเขาหยุดเพราะว่าอาจจะไปทำงานหรือหยุดเพราะว่าตาไปนู่นมานี่หรือว่าโรงเรียนหยุดก็ไม่รู้นะ ทำให้ลุงวันเนี่ยคิดถึงคนแถวบ้านลุงวันเนี่ยเขาไม่ได้ไปโรงเรียน ซึ่งถามว่าไม่ได้ไปโรงเรียนนี้ผิดไหมก็พ่อแม่ก็ผู้ปกครองก็ผิดนั่นแหละแต่ว่ามันไปแล้วมันต้องใช้ตังค์อ่ะ นะเด็กถามว่าโอ้ยเดี๋ยวนี้กินฟรี มันก็ไม่ได้ฟรีทุกเรื่องทุกราวหรอกแต่นี่เด็กเขาไปไม่มีตังค์เลยถึงแม้จะโรงเรียนอาจจะมีอาหารกลางวันให้แต่บางทีเด็กก็อยากกินขนมขนมมั่งอะไรนี่ลุงเข้าใจเลยบางทีไม่มีตังค์ไปเนี่ยก็ไม่อยากไปและอีกอย่างหนึ่งบางทีปู่ย่าตายายเนี่ยเด็กเมื่อเช้าเนี่ยลุงวันคิดว่าไม่ใช่พ่อนะเพราะว่า เขาก็ ผู้ชายที่เขาขับซาเล้งมาเขาก็แก่แล้วนะแต่ว่าลุงวันว่าเขาอาจจะไม่ได้ว่าไม่ให้เข้าโรงเรียนนะคงเข้าแต่อาจจะมีธุระไปไหนมาไหนอะไรเงี้ย เวลาลุงวันเห็นเด็กไม่ได้ไปโรงเรียนเนี่ยลุงวันสะท้อนใจนะ เด็ก บางคนไม่ได้ไปโรงเรียนและเด็กบางคนนี่แต่งชุดสวยๆไปโรงเรียนเข้าเด็กเล็กโอ้โหแต่งชุดหรูหราแต่งชุดสวยๆอะไรเงี้ยนะ ลุงวันก็สะท้อนใจนะ แต่สิ่งหนึ่งที่ลุงวันเคยเห็นก็คือลุงวันเคยสอนลูกประจำตั้งแต่เด็กๆแล้ว ลูกลุงวันทั้งสองคนเนี่ยเข้าโรงเรียนข้างบ้านเข้าโรงเรียนวัดนั่นแหละไม่ได้ว่าไปเข้าโรงเรียนหรูหรามาเห่าตอนปเด็กเล็ก อนุบาลป.1 ป.2 นะเข้าข้างบ้านนั่นแหละแล้วก็เพื่อน ข้างๆบ้านเขาก็เป็นครูสอนลูกเรานั่นแหละแล้วเสร็จตอนนั้นน่ะ เราก็เคยสอนลูกสอนทุกครั้งว่า เพื่อนๆเนี่ยนะเพื่อนๆในห้องเนี่ย บางทีเขาอาจจะไม่มีตังค์เหมือนหนูหนูอาจจะโชคดีที่ได้มีตังค์แล้วก็มีซื้ออุปกรณ์อะไรต่างๆเองได้โดยไม่ต้องพึ่งคนอื่น แล้วก็ถ้าคนไม่มีนะยางลบหรืออะไรก็ตามแต่หรือดินสอเนี่ย ก็ให้แบ่งครึ่งให้เพื่อนก็ได้นะเพราะเวลาลุงวันซื้อยางลบให้ลูกเนี่ยวันสองวันกลับมาหนูยางลบไปไหนอ๋อแบ่งให้เพื่อนหมดแล้วก็ต้องซื้อให้ใหม่อย่างเงี้ยแล้วก็ ลุงวันก็ ไม่ได้เสียดายตังค์นะตัวลุงวันรู้สึกว่า ดีใจที่ลูกเนี่ยมีจิตเมตตาให้เพื่อนๆอะไรเงี้ยบอกว่าเนี่ยมีขนมก็แบ่งให้เพื่อนเพราะบางทีเพื่อนเขาก็ ไม่ได้มีตังค์ทุกคนเพราะว่าคนในสวนนะบางคนก็ มีตังค์บางคนก็ไม่มีเพราะอยู่กับตายายปู่ย่าอะไรเงี้ยเงินไม่มีหรอก นะไปโรงเรียนบางทีก็ไม่มีตังค์ลุงวันจำได้เลยตรงข้ามบ้านลุงวันเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยตอนที่ปู่ย่า ตายายไม่ใช่ปู่ย่าตายายเขายังไม่ตายก็มีเด็กคนหนึ่ง ซึ่งเป็นหลานบ้านตรงข้ามมันเป็นลูกของลูกสาวยายตาก็กินเหล้าอะไรเงี้ยแต่ยายดียายนี่แกเป็นผู้ดีมากนามสกุลณบางช้างเป็นผู้ดีทุกกระเบียดนิ้วเลยตาเนี่ยเป็นภารโรงอยู่ที่โรงเรียนที่ลูกเรียนนั่นแหละที่ลูกเราเรียน ก็เด็กคนนี้ก็เป็นหลานตา บางทีวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะ บางทีไอ้รถมันมานะ ทีดีดีทีดีดีเด็กมันก็โตแล้วนะป.3 ป.4 เด็กมันก็ไม่มีตังค์เนี่ยมันก็กูไม่แดก กูไม่แดก ก็คือไม่มีตังค์นะ เราก็เลยบางทีตายายเขาไปไหนไม่รู้ลุงวันก็เรียกเข้ามาบ้านเฮ้ย เอสมาหา ตาหน่อย อยากกินว่าเดี๋ยวตาซื้อให้เพราะเราซื้อให้ลูกของเราอยู่แล้วลูกเราเล็กๆอะ เราก็ซื้อให้ลูกเรา แล้วก็แบ่งไม่เอาครับโอ้โหจะพูดเพราะนะคือ ไม่รู้นะเราว่าครูเขาก็สอนดีพูดจาเพราะไม่เอาครับ เอาหน้า เดี๋ยวตาให้ <laughs> เราก็ว่าอย่างเงี้ยนะ ก็ซื้อให้ด้วยเผื่อด้วยอะไรเงี้ย เพราะงั้นไอ้นิสัยแบบนี้มันก็เลยติดมายันลูกหลานเรานะ มันก็เหมือนกับว่าการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เวลาเราลุงวันไม่เห็นเด็กไปโรงเรียนเนี่ยลุงวันก็แหมมันอึดอัดนะมันเศร้านะทำไมแล้วก็ บางก่อนนี้ก็โทษนั่นแหละโทษปู่ย่าตายายว่าทำไมไม่ปล่อยให้ลูกไปแต่บางทีเขาไม่มีตังค์เลย แต่ถ้าเขาเมื่อก่อนนี้เขาจะมี ทำมะพร้าวขาวเขาเรียกมะพร้าวขาวก็คือมะพร้าวเนี่ยมาแคะแล้วก็ทิวไอ้เปลือกดำๆมันออกข้างในแล้วก็ส่งไอ้กะทิชาวเกาะโรงงานอะไรเงี้ยเด็กพวกนี้ก็ไปรับจ้างเป็นโลโลแล้วไปรับจ้างอย่างนั้นนะมันได้ตังค์ดีพอไปโรงเรียนมันต้องเสียตังค์นะลุงวันก็เข้าใจนั่นแหละแต่บางทีมันก็เศร้า พอลูกเรียนจบลูกเขากลับมาทำงาน ที่สตูดิโอที่หน้าบ้านลุงวันนั่นแหละบ้านลุงวันมันจะเป็นยาวเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ ไอ้บ้านใหญ่มันอยู่ตรงกลางและด้านหลังก็เป็นสวนด้านหน้ามันก็เป็นสนามหญ้าสมัยก่อนพอลูกจบมาลุงวันก็ทำสตูดิโอให้ลูกสาว แล้วก็ลูกสาวก็จ้าง เอาเด็กๆมาแล้วก็ทำเป็นแบบเพื่อจะถ่ายรูปแล้วก็วาดภาพอะไรอย่างเงี้ยนะลุงวันก็ภูมิใจอย่างหนึ่งลุงวันเนี่ยพยายามพร่ำสอนนะว่าเราหนูเนี่ยโชคดีที่พ่อเนี่ยยังมีเงินมีทอง ถึงแม้จะไม่เยอะแต่ก็สามารถจะส่งเสียหนูได้อะไรเงี้ยแต่ว่าคนอีกหลายคนที่ไม่มีนะ มีเด็กคนหนึ่งมันอยู่ม.2 ม.3 แล้วมันจะเข้าเทคนิค ไอ้ลูกสาวก็เป็นสปอนเซอร์ก็คือให้ค่าเรียนให้ค่าอะไรซื้อพัดลมให้ซื้ออะไรแต่อะไรให้ยายก็อยู่กับยายอะ บางทียายนี่ขายยายเขาขายก๋วยเตี๋ยวอีกบ้านหนึ่งนะไอ้เด็กที่ลูกสาวลุงวันอุปถัมภ์อยู่เนี่ย ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ ไอ้หมวกกันน็อกอ่ะมันมายกหม้อก๋วยเตี๋ยวไปเพราะแม่ของไอ้เด็กคนเนี้ยไปติดหนี้นอกระบบ แม่ก็ทำงานโรงงานนั่นแหละแล้วก็ติดหนี้ระบบมันก็ยกก๋วยเตี๋ยวไปยายก็ไม่มีรายได้อะไรลูกก็เป็นสปอนเซอร์ให้ซื้อผ้าห่มซื้อพัดลมเป็นสปอนเซอร์ให้หลานเรียนเนี่ย ไอ้หลานมันก็ดีนะอย่างม.3 ม.4 ม.5 อะไรมา มันก็วันเสาร์ที่มันก็มาถูบ้านให้ทำความสะอาดให้ลูกสาวอะไรเงี้ย แต่พอตอนหลังเด็กมันโตขึ้นมันก็หายไปลูกสาวก็ติดตามข่าวปรากฏว่าไม่ได้เรียนหนังสือแล้วเด็กเรียนเก่งด้วยนะโอ้โห เนี่ยบางทีนี่ การที่พ่อแม่ผู้ปกครองอะลุงวันไม่ว่าลุงวันนี่ก็อยากจะเตือนนะว่าจะยากดีมีจนยังไงเนี่ยพยายามให้ไปโรงเรียนเถอะนะอดมื้อกินมื้ออะไรเนี่ยบางทีให้เพื่อให้เด็กมีอนาคตเราอย่าเห็นว่ามีอนาคตเฉพาะวันนี้แต่เราคิดถึงว่าวันข้างหน้าของเด็กด้วยเดี๋ยวผู้ใหญ่เราปู่ย่าตายายเดี๋ยวเราก็ตาย แต่ว่าเด็กนี่มันจะต้องเติบโต เด็กนี่อาจจะเป็นอนาคตอาจจะกลับมาช่วยพยุงครอบครัวปู่ย่าตายายเลี้ยงดูให้ยายเจ็บยามเจ็บไข้ได้ป่วยใครจะไปรู้เด็กอาจจะเป็นพยาบาลเด็กอาจจะเป็นหมอเด็กอาจจะเป็นช่างเด็กอาจจะ ทำงานแล้วเอาเงินมาดูแลตายายอะไรเงี้ยลุงวันคิดอย่างนั้นนะ เด็ก ชนเผ่าเนี่ยมากินอาหารก็ส่วนใหญ่ก็มากินน้ำกินอะไรเงี้ยนั่นแล้วก็มาขอดูโทรทัศน์แล้วก็มาเล่นเกม Wi-Fi บ้านลุงวัน เราก็ถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรบางคนก็บอกอยากเป็นหมอ แต่แม่บอกก็ชุดแพงอันนี้เขาเป็นเผ่าเมียนนะที่อยู่ นู่นอยู่อีกอำเภอหนึ่งก็คือเกือบถึงสันเจริญนะ แต่ร้านปลูกกาแฟไอ้บ้านก็ บ้านสันเจริญนี่จะปลูกกาแฟเยอะนะ แล้วก็ ลุงวันก็เลยปรึกษากับพรรคพวกนะก็ลุงวันก็มีพรรคพวกอยู่นะไปสอนอยู่ที่ศิริราชนะก็เลยกะว่า เอาอย่างนี้หนู หนูเรียนไปเถอะนะถ้าเรียนดีแล้วเดี๋ยวตาจะหาทุนช่วยบางส่วน นะก็พูดอย่างเงี้ย ถ้าหนูอยากเป็นหมอนะเดี๋ยวตาจะหาทุนลุงวันก็กะว่าเดี๋ยวจะไปในกลุ่มไลน์พรรคพวกแล้วก็ขอสปอนเซอร์ให้เด็กเนี่ยได้เรียนจริงๆจังๆอะไรเงี้ย พอมาตอนหลังเนี่ยเด็กมันก็หายไปเลยนะลุงวันก็ยังไม่รู้ว่ามันหายไปเลิกเรียนไปหรือยังเด็กชนเผ่ามาจากอำเภออื่นแล้วเสร็จแล้วก็ โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่เขารับนักเรียนจากที่ต่างๆเนี่ยมาอยู่มากินฟรีก็มีอาหาร3มื้อ แต่ว่าได้ข่าวว่าสปอนเซอร์ของโรงเรียนนี้เขาจะยกเลิกส่วนหนึ่งเขาได้สปอนเซอร์มาจากญี่ปุ่นนะ จากองค์กรมูลที่อะไรไม่รู้แต่ว่าจะหมดปี 70เนี่ยลุงไว้ก็ยังไม่รู้เด็กๆพวกนี้จะไปยังไง เด็กพวกนี้ก็ไม่ได้จนทุกคนนะแต่ว่า ส่วนใหญ่พ่อแม่ก็อยากจะให้ลูกเรียนหนังสือและดีพออยู่บนดอย แล้วก็ ไม่มีอนาคตอะไรอะไรเงี้ยแต่ถามว่าเฮ้ยโรงเรียนสันเจริญมีก็มีแค่ป.6 กันแหละไม่ได้มีอะไรมากมายเด็กพวกนี้ก็เหมือนกับพ่อแม่ก็อยาก จะให้ลูกเนี่ยออกมาข้างนอกและก็ได้ความรู้นะแล้วก็คือใช้ทุนน้อยหรืออาจจะไม่ต้องใช้อะไรเลยอย่างเงี้ยลุงวันก็มาแสดงว่าพ่อแม่เขาก็เห็นอนาคตเด็กกันนะ เนี่ยถึงแม้จะยากดีมีจนอะไรเงี้ยลุงวันเขาว่าก็ดีนะชาวดอยหลายคนเนี่ยที่ส่งลูกมาเรียน โดยการบวชพระที่เมืองปัวนี่จะมีโรงเรียนสำหรับเณรอยู่2โรง ก็คือโรงเรียนปรางก็คือจะเป็นเณรทางนั้นนะจะไม่มีฆราวาสปนและก็โรงเรียน วัดภูเก็ตอันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนปริยัติธรรมเหมือนกันก็มีตั้งม.1 ถึงม.6 เหมือนกันอะไรเงี้ยประมาณนี้แล้วก็เด็กบนดอยนี่ก็ อย่างพวกแมวพวกเย้าพวกมงอะไรเขาก็ส่งลูกมาเรียนเพราะ1มีข้าวกิน2มีข้าวกิน3มื้อแล้วก็เรียนหนังสือก็ไม่ต้องเสียตังค์ ก็ประมาณนี้นะเพราะงั้น ปัจจุบันนี้ลุงวันว่าโอกาสของเด็กเนี่ยมีมากขึ้นนะ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับเด็กนี่จะอดทนมากน้อยแค่ไหนเนี่ยลุงวันเห็นนะเด็กบางคนนะป.2 มาเรียนและที่โรงเรียนข้างบ้านลุงวันนี้นะ พ่อแม่ส่งมาลุงวันก็โอ้โหสงสารเลยถามว่าเฮ้ยหนูไม่คิดถึงแม่เลย เด็กป.2 นะมันตอบฉะฉานมาก คิดถึงแต่ทำยังไงได้อะเพื่ออนาคตของเรา คำพูดแบบนี้ลุงวันตอนเด็กๆไม่มีนะลุงวันไม่ได้คิดถึงลุงวันไม่ได้มีฉลาดถึงขนาดพูดจาฉะฉานแบบนี้แต่เด็กนี้พูดจริงๆนะคือ เด็กยอมเสียสละตัวเองเนี่ย เพื่อจะได้เรียนหนังสือตามที่แม่ส่งมาแล้วถามแม่มาหาแม่ก็มาเดือนละครั้งก็โอ้โหก็ยังดีพวกเด็กตัวเล็กก็พากพ่อพากแม่แล้วก็ บางครั้งนี่ ลุงวันก็อยากจะ ให้เด็กเนี่ย ใช้ชีวิตตามวัยนะบางคนนี่ก็ไม่ใช้ชีวิตอะไรนะแม้กระทั่งลูกคนรวยในกรุงเทพนะ เด็กไม่ได้เล่นเหมือนกับเด็กทั่วไปนะโอ้โหเรียนเนาะพอจบ พอเลิกโรงเรียน3 โมง 4 โมงก็ไปเรียนพิเศษวันเสาร์อาทิตย์แทนที่จะอยู่บ้านเล่นกะโหลกกะลาก็เอาไปเรียนพิเศษว่ายน้ำวาดรูปเรียนดนตรีบัลเล่อะไรก็ไม่รู้อะนะบางทีนะลุงวันก็เข้าใจนะว่าพ่อแม่ก็อยากจะสร้างอนาคตที่ดีให้ลูก แต่บางทีเนี่ยต้องรู้ว่าเด็กเนี่ยมันพัฒนาการตามวัยด้วยเหมือนกันนะ ถามว่าเด็กเดี๋ยวนี้ มันโตไวก็คือ มันบรรลุวุฒิภาวะเร็วฝ่าลุงวันเมื่อก่อนนี้อยู่ป.1 นะลุงวันเข้าป.1 เนี่ย7 ขวบลุงวันยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยเพื่อนเขาไปพ่อแม่ส่งไปเรียนลุงวันก็ไปอย่างนั้นแหละก็คือไม่ได้รู้เรื่องเราไอ้รุ่นพี่โตๆก็พาไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็ไปตามๆกันแต่ลุงวันไม่รู้เรื่องลุงวันไม่ได้ใช้คำพูดแบบที่เด็กที่พูดปัจจุบันนะ เพราะว่าเด็กปัจจุบันเนี่ยเขาจะพูดจาเหมือนผู้ใหญ่มากเลยอะ วุฒิภาวะเขาอาจจะดีก็ได้นะแต่ก็ไม่รู้นะลุงวันว่าชีวิต ขาดไปเด็กนะแต่ลุงวันเลี้ยงลูกเนี่ยลุงวันเลี้ยงตามวัยนะก็ให้เล่นกะโหลกกะลามาเก็บเล่นขายของตามได้ทุนบ้านอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยลุงวันก็ แต่ลุงวันคิดตั้งแต่ตอนนั้นลุงวันอยากให้เด็กเนี่ยใช้ชีวิตตามวัยของมันเพื่อจะได้เกิดจินตนาการ นะพอเลยลูกลุงวันก็เลยเรียนศิลปะทั้งคู่เลยไม่รู้ว่าลุงวันนี่ทำบาปหรือเปล่าแทนที่ลูกจะได้เรียนอย่างอื่นแต่ดันไปเรียนศิลปะทั้งคู่แต่เขาก็ happy ทั้งคู่นะนั่นเนี้ย อันนี้ก็ลุงวันก็มาเล่าให้ฟังวันนี้ลุงวันวันนี้เจอเด็กแต่ลุงวันก็ มีความรู้สึกเศร้าถ้าเด็กไม่ได้ไปโรงเรียนนะแต่เขาอาจจะมีเหตุผลอื่นนะแต่ว่าลุงวันเห็นภาพข้างนอกเฉยๆนะครับมาเล่าสู่กันฟังเฉยๆ นะครับเอาวันนี้ลุงวันไปก่อนนะขอให้มีความสุขความเจริญไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะคิดสิ่งใดก็สมความปรารถนานะอย่าได้มีทุกโศกโรคภัยหรือปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งหลายเอาวันนี้ลุงวันไปก่อนครับสวัสดีครับ